สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดวีรกรรมกรรมการตัดสินเม็กซิโก ช็อตประวัติศาสตร์ที่คนไทยทั้งประเทศไม่ลืม เปิดวีรกรรมกรรมการเม็กซิโก ช็อตประวัติศาสตร์ที่คนไทยไม่เคยลืม การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง รอบ สอง หรือรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกลุ่ม เอฟ ที่จะทำการแข่งขันแบบแบ่งกลุ่มกลุ่มละ แปด ทีม ซึ่งมีทีมลูกยางสาวไทยลงสนามนัดแรกพบกับทีมชาติแคนาดา และสู้อย่างเต็มที่ แต่ต้านไม่ไหว แพ้ หนึ่งต่อสาม เซต สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สำหรับทีมชาติไทยจะลงสนามรอบสองนัดที่สอง พบทีมชาติเยอรมนีในวันที่ ห้า ตุลาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา และล่าสุดก็ได้มีชาวโซเชียลบางกลุ่มบอกว่ากรรมการคนนี้น่าคุ้นๆ ที่มาเป็นกรรมการคนที่หนึ่งในการตัดสินไทยกับแคนาดา ในการแข่งขันชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งพอไปสืบปรากฏว่าเป็นกรรมการผู้ตัดสินที่เคยตัดสินการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกที่โตเกียว คู่ระหว่างญี่ปุ่นกับไทย หลังจากที่ญี่ปุ่นคว้าชัยชนะแบบค้านสายตาของแฟนๆ ล่าสุดไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยเท่านั้นที่ตั้งคำถาม แต่แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกได้พากันโจมตีการทำหน้าที่ของผู้ตัดสิน และฝ่ายจัดการแข่งขันอย่างเผ็ดร้อน ในแฟนเพจของ เอฟ ไอ วี บี หรือสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ มีแฟนวอลเลย์บอลหลายพันคนกล่าวโจมตีการแข่งขันครั้งนี้อย่างรุนแรง บ๊อบบี้ซัม แฟนวอลเลย์บอลชาวฮ่องกง โพสต์ข้อความว่าเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมากๆในแมตช์นี้ เพราะไทยไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ถึงสองครั้ง และญี่ปุ่นได้สองแต้มไปดื้อๆ พอโค้ชของไทยไปสอบถาม แทนที่จะได้รับคำอธิบายกับโดนลงโทษ ซึ่งทาง เอฟ ไอ วี บี ต้องแสดงความรับผิดชอบ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ